วิธีรีดขอบและเย็บขอบโค้งผ้าถุงจ้า
นี่ค่ะอ้อยไปเย็บไปแล้วนะคะก็อย่างที่บอกว่าเย็บถอยออกมาจากขอบเนี่ยนะนิดหนึ่งนะคะหลังจากนั้นเราก็ตัดค่ะตัดให้เหลือสักประมาณครึ่งเซนนะคะหรือไม่หนึ่งกระเบียดนะก็ได้นะคะเนี่ยเราก็ตัดไปเจียนไป ตัดเลย ตรงนี้ก็วกกลับมาเหมือนเดิมเนี่ยก็จะได้มันเป็นแบบนี้ หลังจากนั้นเราก็จะพลิกค่ะเราก็จะตัดเนี่ยตรงเนี้ยก็คือเราตัดขีบหน่อยก็ได้นะคะเพื่อให้มุมเขาคมหน่อยนะคะแล้วก็ตัดไป แล้วหลังจากนั้นเราก็พับค่ะพับมาทางด้านเคมีนะคะเราก็จับมุมเขาให้ดีแล้วก็พลิกขึ้นใหม่ค่ะเราก็จะได้ขอบคมๆแบบนี้แหละค่ะทำสองข้างเหมือนกัน หลังจากนั้นก็จะได้แบบนี้นะคะเราก็จะรีดค่ะเวลารีดนะคะเราจะรีดฝั่งไหนก็ได้นะ เดี๋ยวอ้อยไว้รีดข้างล่างนี้ก่อนก็ได้นะคะก็คือปัดเขาลงมานะ อย่างที่บอกว่าถ้าเราไม่กินผ้าเคมีเขาจะรีดลงง่ายค่ะ ก็วางไปเรื่อยๆนะคะรีดพลิกมา ก็จะเป็นแบบนี้หรือว่าจะรีดไปเลยด้านมากลับมาด้านฝั่งนี้ก็ได้ยังไงก็ได้นะคะเพื่อไม่ให้ขอบด้านล่างเขาปิ้นขึ้นมานั่นเอง แต่ถ้าเราไม่กินผ้าเคมียังไงเขาก็ไม่ปิ้นนะคะเพราะว่าเขาจะไม่ปีนนั่นเองนะคะเขาก็จะลงง่ายๆเลยค่ะอย่างเงี้ย ก็ไม่ต้องกดล้มตะเข็บก็ได้นะหรือใครจะกดล้มก็ได้นะแต่อย่างอ้อยไม่ได้กดค่ะก็จะใช้รีดเอาแบบนี้คือเขาจะไปได้นะคะเขาก็จะพิ้วไปค่ะไม่ถนัดนะคะฝั่งนี้ดีกว่า นี่นะคะก็ค่อยๆรีดไปช่วงนี้ก็จะยากหน่อยนะคะสำหรับมือใหม่นะถ้าเรายังปัดเตารีดไม่เป็นอ่ะมันก็จะแบบมันจะเป็นแบบยังไงอ่ะมันฝืนไปหมดแหละมือมันยังไม่พิ้วนั่นเองนะคะค่อยๆฝึกไปนะ เราเป็นช่างนี่ต้องมีอุปกรณ์ช่วยนะคะอย่างเช่นเนี่ยตรงเนี้ยก็คือเนี่ยแผ่นอย่างเงี้ยก็คือจะทำให้การรีดของเรามันมองดูเป็นแบบมันจะทำให้เราแบบว่าทำงานได้เร็วขึ้นนั่นเองนะคะเพราะว่าการรีดแบบลอยๆอย่างเงี้ยมันจะฟูนะคะ ทุกคนก็ไปซื้อแท่งทองได้นะคะเพราะว่าอันนี้อย่างที่บอกว่าไม่ได้มีขายนะคะคือซื้อมานานแล้วตั้งแต่สมัยเรียนตัดเสื้อผ้านั่นนะคะ ทีนี้มันก็จะทำให้เนี่ยเส้นเราอะคมขึ้นไม่ว่าเราจะรีดอะไรหรืออะไรตามตะคงตะเข็บอะมันจะเป็นตัวช่วยที่ดีค่ะ ก็อย่างที่บอกอะถ้าเราหาซื้อแบบนี้ไม่ได้เราก็ใช้แท่งทองที่ส่วนมากเขาจะใช้กันนะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่นะคะก็เขาก็จะลงง่ายๆแบบนี้เลยค่ะนี่เราก็ดูว่าการรีดของเราบางครั้งอะตรงนี้ถ้าเราไม่ได้ใส่แป้งเปียกไว้บางทีเขาชอบตลกกับเราก็ดูเส้นเขายังคมเหมือนเดิมไหมตรงไหนมองดูเป็นเนี่ยก็มองดูดีนะคะ ตรงนี้รู้สึกว่าเส้นเขาจะพลิกขึ้นไปหน่อยแล้วก็รีดลงขึ้นมา เมื่อเราได้ดีแล้วข้างบนเรารู้สึกว่าได้แล้ว ตามที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็จะต้องรีดเส้นล่างนี่เหมือนเดิมค่ะอะไรที่เรารีดที่เราจะต้องอมขอบเราต้องรีดพลิบขึ้นมาแบบนี้ค่ะ เพื่อให้ขอบข้างล่างเวลาเขายัดเข้าไปข้างในเขาจะได้มองดูเป็นเยอะกว่าด้านบนนั่นเองนะคะ คือเขาจะมีชิ้นผ้าที่มันเหมือนกับมันยื่นมากกว่านะคะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่นะเป็นแบบนี้ ค่อยๆปัดขึ้นมา เนี่ยตรงนี้มองดูเยอะกว่าเดี๋ยวเราค่อยมาเจียนทิ้งนะคะเนี่ยปัดไปเนี่ยเตารีดเนี่ยก็คือเราก็ เอามือจับแล้วก็เตารีดก็ตามติดๆเลย ก็จะเป็นแบบนี้พอหลังจากนั้นเราก็ใช้เนี่ยตรงเนี้ยไล่ออกมาไล่ออกมาแบบนี้ค่ะคือถ้าเราไม่มีตัวเนี้ยคือเขาจะฟูนเองนะคะก็จะทำให้เราเป็นแบบนี้เนี่ยขนาดนี้มันยังจะฟูเลยเห็นไหม นี่จ้าแบบนี้อันนี้รู้สึกว่ามันเยอะไปเราก็ตัดเจียนเขาทิ้งหน่อยนะคะเพื่อให้เขาผ้าไม่ฝืนนะเวลาเขายัดไปอยู่ข้างในอะค่ะ เราก็จะทำให้เขาแบบบางๆหน่อย หลังจากนั้นเราก็ยัดเข้าไปเลยจ้า ยัดเข้าไปข้างในนะคะเอาให้คมๆเลยนะ เนี่ยค่ะยัดเข้าไปข้างใน หลังจากนั้นเราก็กดอีกรอบนึงไม่ให้มันออกมาแล้วนะ เนี่ยค่ะ ผ้านี่ก็ยากเหมือนกันนะเนี่ยไอ้ผ้าเนี่ย มันถ้าผ้าฝ้ายอาจจะง่ายค่ะจะโอ้โหเวลาโค้งเนี่ยดีดีชอบแต่นี่อะเราไม่ได้ไปหาไงขี้เกียจไปหารู้สึกว่าอันนี้มันอยู่ใกล้มือก็เลยใช้ไป นี่นะคะตรงนี้ระวังหน่อยนะอย่างที่บอกว่าช่วงตรงกลางเนี่ยคือเขาจะชอบบิดเราต้องไล่ผ้าเขาได้ดีนะคะ นี่จ้าแบบนี้แบบนี้ ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะทุกคน ใกล้จะเสร็จแล้วนะ สงสัยจะได้ทำให้ดูตัวเดียวแหละสีแดงขี้เกียจถ่ายคลิปแล้วมั้งเนี่ย โอ้ยไม่ได้งานได้การเลยการถ่ายคลิปไม่เสียเวลานะคะทุกคนไม่ใช่ว่าจะทำแบบ คือมันเหมือนกับพะวงอะไหนวิดีโอจะหมด ถ้าเราปล่อยให้แบบว่า เรากดถ่ายไปเรื่อยเปื่อยวิดีโอมันจะเปลืองมากกิ๊กมากเลยค่ะโทรศัพท์ก็จะเต็มไปหมดเลย ยังไงก็ตัดต่อไม่หวาดไม่ไหวแล้วนี่ ไม่ได้ตัดต่อหรอกพักหลังเนี่ย ลงไปไม่งั้นไม่ได้มีคลิปดูแล้วค่ะ ก็เลยทำไปเท่าที่ได้นะคะเพราะว่าอ้อยต้องการแบบให้ทุกคนดูว่าวิธีการทำงานของอ้อยเท่านั้นเองนะคะทุกคนก็ดูแล้วไปประยุกต์เอานะไม่ต้องตามทั้งหมดค่ะเอาอะไรที่เราชอบนะ บางคนก็มีนะคอมเมนต์บอกว่าไม่ดีนะขอบแบบเนี้ยก็แล้วแต่นะถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องทำตามเพราะว่าเราเลือกได้นะคะเพราะว่าทุกคนก็เอาจากประสบการณ์ของทุกคนมาแบ่งปันกันเท่านั้นเองค่ะว่าถ้าเราไม่ชอบเราก็ไปดูช่องอื่นหรือว่าที่เราชอบอะ จริตที่เราชอบแบบบางครั้งอะมันมีคนทำแบบหลายช่องหลายแนวค่ะเราก็ไปดูที่เราที่ดูแล้วมีความสุขอะนะคะอยากให้ทุกคนดูแบบนั้นมากกว่านะดูแล้วมีความรู้แล้วมีความสุขด้วยไม่ต้องมาฝืนแบบบางทีอ่ะมีคนมาคอมเมนต์แบบอยากให้ทำแบบนั้นแบบนี้ก็มีนะคะเป็นแบบเฮ้ย ไม่ใช่สิเพราะว่าคือสิ่งที่เขาชอบคนอื่นจะไม่ชอบก็ได้นะคะก็คือเราต้องยอมรับตัวตนของคนที่ถ่ายทำคลิปออกไปนะคะว่ายังไงอย่างอ้อยเนี่ยก็พยายามปรับการพูดให้ช้าลงนะคะเพราะว่ามาดูทีหลังก็อยากจะย้อนกลับเหมือนกันนะแต่มันย้อนไม่ได้แล้วค่ะทุกคนเพราะว่าคือมันเป็นประสบการณ์นะคะว่าเราควรจะปรับเปลี่ยนอย่างไร บางครั้งมันเป็นบุคลิกของเราไปแล้วอะนะคะ อ่ะทีนี้ก็พูดเยอะเหมือนเดิมนะคะพูดเยอะ <laughs> สาระก็เยอะอยู่นะ เดี๋ยววัดก่อนวัดเอวนะคะวัดขอบก่อนค่ะทุกคน เอวของเรา36ครึ่งเราก็จะเห็นว่าด้านซ้ายมือของเราคือด้านนี้นะคะ เราก็จะวัดจากซ้ายมือเนี่ยค่ะวัดขอบบนมาให้ได้36ครึ่งตกอยู่ตรงไหนเราติ๊กตรงนั้นค่ะ ทีนี้เนี่ยเราก็จะวัดไป วัดไปวัดไป36ครึ่งตกอยู่ตรงไหน ตกอยู่ตรงไหนนี่ก็ตกอยู่ตรงนี้แหละตามที่เราตำแหน่งเนี่ยค่ะก็จะเหลือนิ้วหลังระเบียดตรงนี้ค่ะก็คือเนี่ยอย่างทุกอย่างอ่ะมันถูกกำหนดไว้อยู่แล้วค่ะถ้าเราทำผิดอ่ะมันก็ผิดนะคะก็คือมันจะเหลือ35ไม่ได้แล้วถ้าเราทำผิดถ้าเราขีดขอบ35เนี่ยมันก็จะไม่ได้36อย่างเงี้ยนะคะก็เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการเข้าขอบเนาะไม่รู้จะทำคลิปเดียวกันได้หรือเปล่านะไม่อยากตัดต่อคลิปเยอะเลยอะแบบมันหลายคลิปเนาะดูแล้วมัน แบบดูกันยาวๆไปเลยสำหรับใครที่อยากได้ความรู้จริงๆอ่ะทีนี้เดี๋ยวอ้อยจะให้ดูตรงนี้ก่อนนะคะว่าเนี่ยเรามีซิปของเราอยู่ตรงเนี้ยการกำหนดตรงเนี้ยมันจะสำคัญนะคะถ้าเราไม่กำหนดตรงหัวซิปเนี่ยเวลาเรามาติดตะขอมันจะเยื้องค่ะตรงนี้อาจจะขึ้นมาอย่างนี้อันนี้จะต่ำลงไม่ได้นะคะคือต้องกำหนดตรงนี้ให้ตรงกันเป๊ะเลยนะคะว่าเวลาขอบมาชนกันน่ะเขาจะต้องชนกันเวลาติดตะขอจะไม่เกิดปัญหานะคะเดี๋ยวไปดูขั้นตอนการเย็บขอบแล้วกันนะ
นี่จ้าเสร็จแล้วจ้าทุกคนเนี่ยอ้อยกัดเสร็จแล้วนะคะก็อย่างที่อ้อยบอกว่าการติ๊กตำแหน่งของตัวซิปตรงนี้ค่ะก็คือเวลาเราเย็บมาเนี่ยขอบเขาจะต้องชนกันแบบนี้นะคะเพื่อให้เวลาเราติดตะขอจะได้ไม่ตึงไม่รั้งนะคะนี่ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะเมื่ออ้อยรูดให้ดูนะคะก็จะเป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้นะคะ ก็เขาเรียกว่าการเข้าขอบแบบนี้เขาเรียกว่าการอมขอบค่ะนะคะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะโดยตำแหน่งของด้านซ้ายค่ะก็คือเราจะใส่ด้านเป็นตะขอตัวบนค่ะคือไม่ใช่ชิ้นยื่นนะคะชิ้นยื่นจะเป็นด้านนี้แทนค่ะเนี่ยเป็นแบบนี้ค่ะ อ๋ออ้อยพูดผิดตรงเนี้ยคือเป็นด้านขวามือนะคะเป็นด้านขวามือเรานะตรงเนี้ยคือเขาจะยื่นขวามืออะไรอ่ะเดี๋ยวเอาใหม่ <laughs> เนี่ย ชิ้นที่มันอยู่ข้างหลังแล้วกันนะที่มันอยู่ด้านหลังมันยื่นมาแล้วกันนะพูดผิดแล้วเนี่ยดูไปตามภาพนี่แหละนะปะจะเย็บแล้วนะคะก็คือการอมขอบทุกคนเข้าใจเนาะว่าที่ขอบที่เรารีดไว้อะเราก็งับไปตามที่ขอบที่เราติ๊กไว้เนี่ยค่ะเนี่ยเส้นตรงเนี้ยที่เราเนี่ยเราเย็บไว้เนี่ยตรงเนี้ย ถ้ามันไม่ชัดเราก็ขีดให้มันชัดนะคะใช้ชอล์กติ๊กติ๊กติ๊กออกมาเนี่ยเพราะว่าบางครั้งเราใช้ด้ายเย็บอะมันเหมือนมากเกินไปจะทำให้เรามองไม่เห็นนะคะมาสู่ขั้นตอนของการเย็บกดขอบกันแล้วนะคะเดี๋ยวทีนี้อ้อยจะให้ดูแบบชัดๆเลยเนอะ มาเริ่มต้นเลยจ้า เราก็อ้อก็จะเริ่มจากตรงนี้นะคะ นี่เวลาเรากัดนะคะก็จะกัดแบบนี้ด้านในเป็นแบบนี้นะคะ นี่เป็นแบบนี้ค่ะไม่ให้เขาพลิกเขาอะไรนะคะเราก็จะเริ่มต้นจากด้านเนี้ยค่ะด้านที่เป็นตะขอตัวบนนะ น่าจะเห็นดีนะคะแบบนี้นะ ไปแล้วจ้ะ เมื่อถึงตรงนี้นะคะเราก็จะเริ่มย้อนกลับไปนะตรงนี้เราก็ระวังหน่อยค่ะว่าผ้าที่ยื่นข้างล่างเนี่ยเราจะต้องกดเขาให้ชนหน่อยนะคะนี่เป็นแบบนี้นะ มาหลังจากนั้นเราก็วกขึ้นหลังจากนั้นเราก็วกขึ้นด้านบนเลยค่ะก็กลับหูกลับด้านเนี่ยก็กลับเย็บตัดแบบนี้นะคะก็มาตรงนี้ก็มาเย็บกดขอบบนนะคะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เนี่ยมากดขอบบนก็กดชิดริมแบบนี้มานะคะ นี่นะคะเราก็จะสุดแล้วนะเราก็จะเกือบสุดแล้วค่ะปักเข็มไว้ก่อนเดี๋ยวตัดเสร็จได้ตรงนี้ก่อนนะคะเขาแลลุงหลัง แล้วก็มา ทีนี้เราก็จะตัดหัวอีกครั้งนึงค่ะตัดเนี่ยเป็นมุมเนี้ยนะคะค่อยๆนะคะตรงเนี้ย คือไม่ให้เขาตกไปจากขอบนั่นเองนะคะเราก็วกกลับมาตรงนี้นิดนึงค่ะ แหมย้อนกลับมาสักประมาณนิ้วหนึ่งค่ะก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะทุกคนนี่จ้าเป็นแบบนี้ นี่จ้ะก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะหลังจากนั้นเราก็ตัดเนี่ยค่ะ ตัดเสร็จได้ไปเราก็รูดซิปขึ้นมาลองดูอีกทีซิมันตรงจริงไหมเนี่ยค่ะก็จะเป็นตรงแบบนี้นะคะ นี่จ้าเป็นตรงแบบนี้ค่ะ นี่นะคะซิปเป็นไงอ้อยใส่แนบสนิทเลยนะคะใส่เก่งมากเลยคนไรเนี่ย <laughs> ชมตัวเองเนี่ยค่ะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวหลังจากนั้นเดี๋ยวเราค่อยไปดูตอนที่มันนี่นะคะเดี๋ยวอ้อยติดตะขอแล้วนะเดี๋ยวตรงนี้พอหลังจากนั้นเราก็มาเปิดตรงนี้ได้นะคะเดี๋ยวอ้อยจะมาเปิดให้ดูตรงที่โต๊ะแล้วกันนะนี่เป็นแบบนี้เราค่อยสอยเสยแล้วอะไรตรงนี้เราก็เปิดแค่ตรงสอยก็พอค่ะ แล้วเราก็ค่อยมาเปิดยาวไปถึงนี่นะคะตรงนี้เราก็เปิดไปได้นะ เนี่ยตรงเนี้ย โอ้ยเปิดยากอ่ะเดี๋ยวต้องหาไอ้นี่ต้องหาใบมีดโกนหน่อยนะคะก็คือเราเปิดแค่ตรงนี้ก่อนก็ได้แล้วก็สอยให้เรียบร้อยนะคะก็เดี๋ยวดูตอนที่มันเสร็จแล้วละกันนะ
ค่ะในที่สุดผ้าถุงตัวนี้ก็เสร็จแล้วนะคะทุกคนเมื่ออ้อยเข้าขอบเสร็จแล้วค่ะก็จะเป็นแบบนี้นะคะก็ลักษณะของป้ายก็จะเป็นแบบนี้ค่ะก็สรุปว่าอ้อยยังไม่ได้สอยนะคะแต่นี่มาถ่ายทำท้ายคลิปให้ดูก่อนนะคะว่าเมื่อเราใส่ขอบเสร็จเรียบร้อยแล้วเราถึงมาเปิดป้ายตรงนี้นะคะเนี่ยเมื่อเราเปิดออกมาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะตรงนี้เราก็อาจจะกึ่งเป็นจุดๆก็ได้นะคะไม่ต้องสอยทั้งหมดก็ได้ค่ะสำหรับตรงป้ายตรงนี้นะก็เราก็จะเห็นว่าการที่เราใส่ป้ายเยอะน่ะเขาก็จะเห็นผ้ากาวน้อยค่ะนะคะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะนี่ด้านในเขาก็จะป้ายลึกเข้ามาแบบนี้นะคะ เนี่ยก็เราสอยชายแล้วก็ติดตะขอนะคะเนี่ยลักษณะของป้ายก็จะเป็นแบบนี้ค่ะเนี่ยเราก็จะล็อกจากช่วงเอวประมาณ10นิ้วนะคะเป็นมาตรฐานนะที่ร้านอ้อยทำอะค่ะคือจะ10หรือ12ก็ได้หรือ8ก็ได้แล้วแต่ชอบเลยค่ะนะคะเนี่ยตรงนี้ก็เราก็จะติดตะขอค่ะอันบนนี้ก็คือติดตะขอตัวบนอันล่างที่ยื่นนี่ก็ติดตะขอตัวล่างค่ะก็ อ้อยมีทำแยก playlist ให้แล้วนะคะสำหรับใครที่อยากเรียนสร้างแบบผ้าถุงตัวนี้นะคะพร้อมวิธีการตัดเย็บที่อ้อยลงแบบละเอียดเลยค่ะทั้งหมด6วิดีโอนะคะที่อ้อยเพิ่งไปสร้าง playlist ไว้ใหม่นะคะว่าก็ค้นหาในการสร้างแบบผ้าถุงที่สะโพกและหน้าท้องใหญ่เท่ากันค่ะสำหรับผ้าถุงตัวนี้นะคะที่ว่าคือสะโพกและหน้าท้องเขาใหญ่เท่ากันนั่นเองค่ะก็เข้าไปดูแล้วก็ตั้งแต่เรียนสร้างแบบแล้วก็ดูวิธีการตัดเย็บดูวิธีการตัดผ้าดูวิธีการเย็บทั้งการเข้าขอบและการเย็บป้ายควรทำอย่างไรนะคะก็หวังว่าการจัดทำคลิปของอ้อยจะมีประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะก็ไม่เข้าใจตรงไหนก็ทักถามใต้คลิปได้ค่ะก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็คอมเมนต์ใต้ช่องนะคะว่า เรียนแล้วเป็นอย่างไรไปทำแล้วได้เกิดประโยชน์จริงไหมก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ